สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงที่ 2 ชั่วโมงวิชา สังคมศึกษานะคะ วันนี้วัน พฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2565 เรื่องที่ครูโอจะสอนในวันนี้คือเรื่อง มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะคะ มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงนั้นครูโอจะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอจาก สื่อการสอนนี้ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มนุษย์กับสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับน้องๆ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าในหนึ่งวันสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง น้องๆต้องรู้จักปรับตัวตามสภาพอากาศให้ทันนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายกันได้ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมนุษย์และสิ่งแวดล้อม น้องๆจะได้รู้ว่าสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันทำให้ความเป็นอยู่ของมนุษย์ต่างกันด้วยครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ประเทศไทยของเราแบ่งออกหลักๆ
เป็น 6
ภาคซึ่งได้แก่ 1. ภาคเหนือ ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือเต็มไปด้วยภูเขาที่สลับซับซ้อนครับ เป็นภาคที่อยู่จุดที่สูงที่สุดในประเทศไทย ปกคลุมด้วยป่าไม้ มีต้นน้ำลำธารอยู่มาก สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ภาคเหนือภูเขาเยอะ พื้นที่สูง อากาศก็จะหนาวเย็น อากาศเย็นจึงมีผลต่อการแต่งกาย ชุดของภาคเหนือส่วนใหญ่จะเป็นชุดแขนยาวเพื่อใช้ปกคลุมให้ร่างกายอบอุ่น อาหารประจำภาคได้แก่ น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู เป็นต้น ส่วนอาชีพของคนในภาคเหนือส่วนใหญ่จะทำการเกษตร เช่น การปลูกข้าวเหนียว ทำสวนลำไย ทำสวนลิ้นจี่ นอกจากนั้นยังมีการแกะสลัก การทำเครื่องเงิน และการทำเครื่องเหล็ก เป็นต้น ลักษณะการปลูกบ้านของภาคเหนือนั้นก็จะนิยมปลูกบ้านทรงกาแล 2. ภาคกลาง ลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ภูมิอากาศมีทั้งร้อน ฝน หนาว การแต่งกายเป็นเสื้อแขนสั้น อาชีพส่วนใหญ่จึงทำสวน เลี้ยงปลา เพราะทั้งสองอาชีพใช้น้ำเป็นส่วนสำคัญในการประกอบอาชีพ อาหารก็จะเป็นพวกน้ำพริกปลาทู ปลาทอด ต้มยำปลา บ้านเรือนส่วนใหญ่จะมีลักษณะใต้ถุนสูง เพื่อป้องกันตอนน้ำท่วม หลังคาเป็นรูปทรงหน้าจั่วเพื่อไม่ให้น้ำค้างอยู่บนหลังคา เนื่องจากสามารถหาวัตถุดิบมาทำได้ง่ายยังไงล่ะครับ 3. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ช่วงนี้ชี้แนะ น้องๆครับ คนไทยส่วนใหญ่มักเรียกภาคตะวันออกเฉียงเหนือสั้นๆว่าภาคอีสานนะครับ
3. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าภาคอีสาน ลักษณะภูมิประเทศของภาคอีสานเป็นที่ราบสูง ช่วงร้อนของภาคอีสานจะร้อนและแห้งแล้งเป็นเวลานาน เนื่องจากสภาพอากาศร้อนการแต่งกายจึงเป็นเสื้อคอกลม แขนสั้น อาชีพส่วนใหญ่เป็นการเพาะปลูก เช่น ปลูกข้าว มันสำปะหลัง ปอ ข้าวโพด เนื่องจากภาคอีสานมีพื้นที่มากกว่าภาคอื่นๆ อาหารประจำภาคเป็นพวกส้มตำ ลาบ ข้าวเหนียว หรืออาหารที่สามารถหาได้ง่ายๆตามธรรมชาติ ลักษณะที่อยู่อาศัยจะเป็นแบบเรียบง่าย มีการยกใต้ถุนเพื่อให้อากาศถ่ายเท
4. ภาคตะวันตก ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตกจะมีภูเขาสูง ส่วนลักษณะภูมิอากาศนั้นจะมีอากาศค่อนข้างแห้งแล้ง ในภาคตะวันตกจะนิยมรับประทานข้าวเจ้าเป็นหลัก ต่อมาคือลักษณะที่อยู่อาศัยนั้นจะเป็นบ้านใต้ถุนสูง อากาศถ่ายเทได้สะดวก และอาชีพหลักของคนภาคนี้ก็คือการทำไร่อ้อยไร่ข้าวโพดครับ 5. ภาคตะวันออก ในภาคตะวันออกนั้นจะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสลับภูเขาตัดชายฝั่งทะเล ด้วยเหตุนี้ลักษณะภูมิอากาศจึงเย็นสบาย ซึ่งบริเวณชายฝั่งทะเลจะมีฝนตกชุก จึงทำให้ลักษณะที่อยู่อาศัยจะคล้ายกับภาคกลางตรงที่มีใต้ถุนสูง และอาหารประจำภาคตะวันออกนั่นก็คือหมูชะมวงครับ ภาคสุดท้ายคือภาคใต้ ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้เป็นพื้นที่ติดทะเล อากาศส่วนใหญ่จะมีลักษณะร้อนชื้นตลอดทั้งปี มีแค่หน้าร้อนกับหน้าฝน ประชากรในภาคใต้นั้นส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และติดต่อกับประเทศมาเลเซีย จึงได้รับอิทธิพลการแต่งกายมาจากประเทศมาเลเซีย ลักษณะการแต่งกายของผู้ชายจะสวมเสื้อแขนยาวปิดคอ สวมกางเกงสีเข้มๆ มีผ้าพับคาดเอวจรดเข่า แล้วคาดผ้าสีดำทับที่เอว สวมหมวกทรงข้าวหลามตัด ส่วนผู้หญิงนั้นจะนิยมสวมผ้าสิ้นลายดอก เสื้อเป็นลายลูกไม้มีผ้าแพรคล้องคอ บนศีรษะมักปักด้วยปิ่นปักผม คาดเข็มขัด ส่วนอาหารประจำภาคใต้นั้นจะเป็นอาหารทะเลส่วนใหญ่ เพราะสามารถหาได้ง่าย หรืออาหารที่หาได้ง่ายในแต่ละท้องถิ่น เช่น พวกแกงไตปลา เนื่องจากพื้นที่ภาคใต้นั้นอยู่ติดทะเลนั่นเอง ลักษณะที่อยู่อาศัยของบ้านนั้นจะออกแบบให้ทนกับสภาพอากาศที่มีแค่2ฤดู ซึ่งการปลูกบ้านทางภาคใต้ นิยมปลูกแบบทรงปั้นหยาครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ร่วมด้วยช่วยคิด ให้น้องๆช่วยกันบอกทีละคนว่าน้องๆอาศัยอยู่ในภาคใดกันบ้าง เริ่มเลยครับ
บอกได้ไหมลูกว่าตัวเองอยู่ภาคไหนคะ ที่เราอยู่ณปัจจุบันจังหวัดขอนแก่นอยู่ในภาคไหนลูก เตรียมคำตอบไว้นะคะ แล้วรอดูเฉลยนะคะ
เห็นหรือยังครับน้องๆ ว่าสิ่งแวดล้อมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้จะอยู่ประเทศไทยเหมือนกัน แต่พอสิ่งแวดล้อมแตกต่างกัน ความเป็นอยู่ของมนุษย์เรานั้นก็เปลี่ยนแปลงตาม ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน อาหาร การแต่งกาย หรือแม้แต่อาชีพ ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดแตกต่างกันไปด้วยครับ เป็นยังไงครับน้องๆ
สรุปเมื่อกี้นี้เราอยู่ภาคไหนลูก อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะ จังหวัดขอนแก่นเราอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะลูกนะ
วันนี้เราได้ทราบกันไปแล้วว่าสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ยังไงบ้าง และในครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันว่า มนุษย์ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม
จบไปแล้วนะคะ คลิปวิดีโอดีๆ ที่เราได้เรียนรู้ไป ครูโอสรุปในหัวข้อนะคะ วันนี้มนุษย์กับสิ่งแวดล้อม 3 ภาคใหญ่ๆ ที่เราควรเรียนรู้นะคะ 3 ลักษณะภูมิประเทศอากาศการแต่งกายอาหารอาชีพและที่อยู่อาศัยนะคะ ภาคแรกที่ครูโอจะสรุปให้เราเข้าใจนั่นก็คือภาคเหนือนะคะ ภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อน ปกคลุมด้วยป่าไม้ ภาคเหนืออยู่เหนือสุดของประเทศไทยตามแผนที่เลยนะลูกนะ อากาศเป็นยังไงคะ อากาศหนาวเย็น การแต่งกายจึงเป็นชุดแขนยาวเพื่อให้ความอบอุ่นนะคะ อาหารของภาคเหนือส่วนใหญ่อาหารหลักก็คือจะเป็นน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมู อาชีพของคนภาคเหนือนะคะ จะเป็นการเกษตรเช่น ได้แก่ปลูกข้าวเหนียว ทำสวนลำไยนะคะ สวนลิ้นจี่ แกะสลักทำเครื่องเงิน ทำเครื่องเหล็ก ที่อยู่อาศัยก็ปลูกบ้านเป็นทรงกาแหล่คือในลักษณะตามภาพเลยนะลูกนะ ถัดไป ภาคที่2ที่ครูโอจะสรุปให้เราเข้าใจคร่าวๆก็คือ ภาคกลางนะคะ ภูมิประเทศของภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ อยู่ใกล้แม่น้ำ อากาศจะร้อน มีอากาศร้อน มีอากาศหนาวนะคะ มีฤดูฝนเข้ามาแทรกแซงด้วยนะคะ 3 อย่างเลย การแต่งกายเป็นแบบไหน ถ้าอากาศร้อน เสื้อก็จะแขนสั้น อาหารของคนภาคกลางส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทู ปลาทอด ต้มยำปลา เพราะเขาใกล้แม่น้ำเนาะ ส่วนใหญ่อาหารก็จะเป็นปลา อาชีพล่ะคะ เมื่อเขามีน้ำเขาก็จะทำสวนแล้วก็เลี้ยงปลาเป็นหลักนะคะ ที่อยู่อาศัยของคนภาคกลาง บ้านใต้ถุนสูงนะคะ จะทำเป็นบ้านที่มีใต้ถุนทำสูงนะคะ ใต้ถุนจะโล่งเลยนะคะ อากาศถ่ายเทได้ ทำไมต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าเขาอยู่ใกล้แม่น้ำ เขาต้องทำใต้ถุนให้โล่งและสูงขึ้นไว้ เพราะว่าป้องกันต่อน้ำท่วมนั่นเองค่ะลูก ภาคสุดท้ายนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานที่เราอยู่อาศัยณปัจจุบันนี้นะคะ เด็กๆอาศัยเราจังหวัดขอนแก่นอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ภูมิประเทศเป็นแบบไหนลูกที่ราบสูงนะคะ อากาศค่อนข้างแห้งแล้งนะ บ้านเราค่อนข้างแห้งแล้ง การแต่งกายเมื่ออากาศร้อนก็จะเป็นเสื้อคอกลมแขนสั้น ส่วนใหญ่ลักษณะของคนอีสานจะเป็นยังไงคะ จะมีลักษณะพิเศษคือจะมีผ้าขาวม้าคาดเอว นึกออกไหมคะ เนาะ อาหารก็จะเป็นส้มตำลาบ ข้าวเหนียวจะเน้นข้าวเหนียวนะคะ บ้านเรา อาชีพก็จะเป็นการเกษตร ปลูกข้าว ปลูกไร่มันสำปะหลัง ไร่ปอ ไร่ข้าวโพดประมาณนี้ ที่อยู่อาศัยก็แบบยกใต้ถุนสูงนะคะ เพื่อให้อากาศได้ถ่ายเทได้สะดวก 3 ภาคที่ครูโอสรุปคร่าวๆ เพื่อที่จะให้เด็กๆทำใบงานมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในวันที่ 20 มกราคมนี้นะคะ คำสั่งนะคะ จงนำคำไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ช่องแรกนะคะ ภาคเหนือ ช่องที่2ภาคกลาง ช่องที่3ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จาก3ภาคที่ครูโอสรุปจากงานเมื่อกี้ให้เด็กๆนำมาใช้ในการทำใบงานนี้นะคะ อย่างเช่นข้อที่1เป็นที่ราบสูง ที่ราบสูงเป็นลักษณะภูมิประเทศของภาคไหน ก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อ2ที่ราบลุ่มแม่น้ำอยู่ในภาคไหนเป็นลักษณะภูมิประเทศของภาคอะไร 3 ภูเขาสลับซับซ้อน ปกคลุมด้วยป่าไม้เป็นภาคไหน 4 หนาวเย็นภาคไหน 5 ร้อนฝนหนาวเป็นลักษณะภาคไหน 6 ร้อนค่อนข้างแห้งแล้งนะคะ อยู่ในภาคไหน 7 น้ำพริกหนุ่มแคบหมูเป็นอาหารของภาคไหน และข้อที่ 8 ส้มตำลาบข้าวเหนียวเป็นอาหารของภาคใด เด็กๆมีอยู่2ลักษณะของการทำงานนี้ก็คือจะเขียนลงในสมุดสังคมเลยก็ได้ หรือเด็กๆจะปริ้นออกมาก็ได้แล้วค่อยทำใบงานนี้ ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ ถ้าในกรณีที่ต้องการปริ้นงานออกมาทำ หรือเด็กๆเขียนลงสมุดได้เลย จบแล้วค่ะคลิปนี้ครูโอ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพฤหัสบดีที่ 27 มกราคม จะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย